Bathroom.
Here.
รถดึกบ้านนะคะดีน่าชอบบ้านใช่ไหม
สวัสดีจากฝั่งอังกฤษค่ะ วันนี้แม่ตามแล้วก็น้องดีน่านะคะ จะพาทุกคนไปดูวันบรรยากาศวันที่พวกเราย้ายบ้านกันนะคะ เมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ฝนตกค่ะทุกคนเฉอะแฉะไปหมดนะคะ พวกเราก็กำลังจะย้ายบ้านจากบ้านเก่าหลังนี้นะคะ หลังน้อยๆที่เราอยู่กันมาแสนนานนะคะ ก่อนจะมีน้องดีน่าก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองกันค่ะ ทุกคนสภาพแวดล้อมใหม่นะคะ ใกล้โรงเรียนนะคะแม่ตามก็อยากให้น้องดีน่านะคะไปโรงเรียนที่ดี สภาพแวดล้อมดีๆนะคะ ไหนๆเราก็ไปโรงเรียนแบบฟรีแล้วของรัฐบาลไม่ต้องจ่ายนะคะ ก็อยากจะไปได้ที่ดีๆนะคะ แล้วก็ ใกล้เมืองค่ะ ใกล้ town ทุกอย่างสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ใหญ่กว่าเดิมนะคะ เป็นบ้าน มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะทุกคนนี่พวกเราก็ใช้บริการย้ายบ้านนะคะ Company A2B Removal ค่ะ เขาก็จะชาร์จราคาชั่วโมงละ 90 ปอนด์ค่ะทุกคน ก็ใช้เวลาไปประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ชาร์จไป 180 ค่ะ แต่พ่อมาก็จ่ายให้เขา 200 ปอนด์นะคะ ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ ก็ ไม่ถึง 10,000 นะทุกคน ก็เกือบเกือบหมื่นบาทนะคะ ก็นี่นะคะแม่ตามก็ตามมาทีหลังนะคะ ย่านนี้นะคะเป็นย่านที่แม่ตามชอบแล้วก็มองมาตลอดค่ะ อยู่ใกล้ๆกับซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆบ้านด้วยนะคะ นี่อยู่หลังริมสุดท้ายเลยค่ะ ถูกใจน้องดีน่ามากเลย วันนี้นะคะ เปียกแฉะฝนก็ตกนะคะ อากาศก็ประมาณ 7-8 องศาค่ะทุกคน ใครดูถึงตรงนี้แม่ตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม คอมเมนต์เอาไว้เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำค่ะทุกคน แล้วก็นี่ห้องครัวห้องใหม่นะคะ ceiling ก็จะสูงกว่าเดิมก็ดูแบบโล่งๆหน่อยนะคะ หายใจออกนะคะ เพราะว่าหลังเก่าก็หลังนิดเดียวเนี่ยแป๊บเดียว 2 ชั่วโมงก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านนะคะ สะดวกสบายนะคะ เข้า town ก็เดินประมาณ 2 นาทีค่ะ ถ้าไปโรงเรียนที่น้องดีน่าได้เดินประมาณ 10-15 นาที แล้วก็ใกล้ๆที่ทำงานของแม่ตามด้วยค่ะแม่ตามก็ทำงานที่ care home นะคะ ก็ถ้าขับรถไปก็ประมาณ 5 นาทีค่ะ เดินไป 15 นาที ทุกอย่างก็คือสะดวกสบายทุกอย่างเปลี่ยนชีวิตตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยค่ะทุกคน
ทุกทีเลย
ตอนนี้ก็หลบมาขอเพิ่มพลังนะคะเพราะมาขอ breakfast จัดเต็มหน่อยนะคะ ก่อนที่จะไปรับน้องดีน่ากลับมาก็มีเด็กเห่อค่ะ เห่อบันไดนะคะ มีบ้านที่มีบันไดกับเขาสักทีนะคะ ได้ขึ้นลงอยู่นี่นะคะ
จะเอาห้องใหญ่เลยเหรอ
ก็ดีน่าก็เลือกห้องนอนห้องใหม่ของตัวเองนะคะ ได้ห้องใหญ่กว่าเดิมนะคะ ห้องเล็กๆไม่เอานะ ชอบห้องใหญ่ ๆ ค่ะ
ไหนดูสิ outside.
I see the nice house. Mommy, look at my wall. Oh, nice, nice.
เอาไปดู another bedroom สิ bathroom.
Here.
โอ้ lovely bath นะคะดีน่าชอบ bath ใช่ไหม อืมค่ะ
I want a bubble bath.
สองห้องนอน
Hey, Mom, I want a bubble bath.
อันนี้ห้องนอนเล็ก
Oh, see the window. Oh,
คลิปนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยววันหลังจัดบ้านใหม่เสร็จใหม่เราพามาดูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
อ๋อชอบห้องใหญ่เลยใช่ไหมดีน่าจะเอาห้องนอนใหญ่เหรอ ชอบบันไดด้วยใช่ไหมคะ You like the stair มีเด็กชอบบันไดค่ะ